พระอาจารย์สุบินเน้นที่ชุมชน แต่คุณสุจินต์ก็เห็นว่าชุมชนมีประโยชน์ แต่เกรงว่าจะทำไม่ได้ทุกชุมชน และผมไปนั่งดูสถิติตัวเลขเนี่ย ก็หนักใจพอสมควร ถ้าดูภาพภาพนี้จะเห็นอะไรบางอย่าง นี่คือคนไทยในปัจจุบันนี้ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนแก่หรือคนสูงอายุเกิน หกสิบ เนี่ย ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือสีแดง ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนสูงอายุ อีก สิบ ปีถัดมาประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีคนสูงอายุประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากร้อยคนคนไทยจะมีคนสูงอายุ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถัดไปอีก สิบ ปีจะมีคนสูงอายุประมาณ หนึ่งในสี่ คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนแก่นี่หนังเหนียวตายยาก และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทย อีก สามสิบ ปีข้างหน้าจะมีคนสูงอายุประมาณ หนึ่งในสาม หรือประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบ ปีข้างหน้าจะมีคนสูงอายุประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกิน หนึ่งในสาม ตกลงชุมชนเอาอยู่ไหม แล้วระบบทั้งหลายมันควรต้องทำอย่างไร รัฐที่คุณสุจินต์เรียกร้องว่ารัฐอาจจะต้องเข้ามาเนี่ย ควรจะต้องเข้ามาหรือเปล่า ท่านผอ.จากกระทรวงการคลังจะว่าไงครับตรงนี้
ทางกระทรวงการคลังก็ได้พิจารณาเห็นว่าเราควรที่จะต้องมีการ เอ่อให้เขาออมเก็บของเขาไว้ใช้เมื่อยามชรา
ทำไมกระทรวงคลังและรัฐบาลไม่เลือกที่จะเพิ่มจาก ห้าร้อย บาท เป็นพันกว่าก็ได้ เขาบอกว่าอย่างน้อย พันสี่ร้อย เนี่ย ทำไมวิธีนี้ไม่เลือก
เพิ่มเนี่ยมันเพิ่มได้จากห้าร้อยเป็นพันหรือจะเราจะเป็นพันห้าเนี่ยเราก็เพิ่มได้แต่เราเพิ่มไปแล้วแล้วภาระรัฐเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่แล้วเราคิดเหรอว่าในอนาคตเนี่ยถ้ามีอยู่เนี่ยแล้วพอพ้นไปแล้วระบบนี้ที่ห้าร้อยบาทนี้จะยั่งยืนนะคะ
อืม อืม คุณกนิกาบอกว่าไอ้ทางเลือกที่ผมบอกว่าเพิ่มจาก ห้าร้อย เป็น พันสี่ร้อย พันห้าร้อย เนี่ยมันก็ทำได้ แต่ว่ามันมันจะต้องมีปัญหาต่อไปในอนาคต แล้วทางเลือกอีกทางหนึ่งคืออะไร
ก็คือเราจะมีส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติโดยการที่บอกว่าให้สิทธิ์นะคะให้สิทธิ์คนไทยนะคะที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในกองทุนนี้ได้นะคะแต่คนที่จะเข้ามานี้นะคะจะต้องไม่ได้ รับประโยชน์จากในกรณีที่นายจ้างหรือรัฐบาลจ่ายให้ในกรณีอื่นอยู่แล้วและเข้ามาเราก็บอกว่าขอให้มีการออมเงินเนี่ยอย่างน้อยก็คือเดือนละร้อยนะคะถ้าท่านออมร้อยบาทถ้าท่านอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีรัฐก็จะให้เพิ่มให้ในอัตรา ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะแต่ถ้าอายุท่านมากกว่า สามสิบ ปีถึง ห้าสิบ รัฐก็จะส่งเสริมการออมให้เดือนละ แปดสิบ บาทแต่ถ้าท่านอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปถึง หกสิบ ปีรัฐก็จะให้เดือนละ หนึ่งร้อย เงินก็จะเข้าไปอยู่ในกองทุนนะคะกองทุนแล้วจะเป็นบัญชีรายตัวนะคะทุน
ขอขอซักนิดหนึ่ง ก็คือว่า รัฐเนี่ย กำลังจะส่งเสริมให้คนที่เราเรียกกันว่าไม่ได้อยู่ในระบบราชการ ไม่ได้อยู่ในระบบสวัสดิการของประกันสังคมตกลงคนพวกนี้เนี่ย ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป อยากให้ออมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งร้อย
ค่ะ
รัฐจะเอาเงินมาสมทบให้อีกห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
ตอนช่วง
ยี่สิบ
หนุ่มๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี
ค่ะ
ถ้าผมออมสองร้อยได้ไหม
ท่านออมสองร้อยก็ได้ค่ะ
รัฐจะต้องเพิ่ม
แต่ รัฐก็ขอส่งเสริมการออมแค่เอ่อห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อ๋อตกลงพูดง่ายๆว่ารัฐจะช่วยห้าสิบบาทต่อเดือนถ้าผมโอออมอย่างน้อยหนึ่งร้อยขึ้นไปแล้วถ้าผมอายุ
ค่ะ ท่าน ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ
ค่ะ
ผมออมหนึ่งร้อยรัฐจะมาเติมให้อีกแปดสิบ
รัฐจะ ค่ะทุกเดือนเดือน
คือ ยิ่งแก่ขึ้นรัฐก็จะเติมเพิ่มมากขึ้นให้เป็นแปดสิบทุกเดือน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าผมอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ
ค่ะ
รัฐผมออมร้อยหนึ่งรัฐจะเติมให้หนึ่งร้อย
ให้ ใช่ค่ะ
หมายความอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ถ้าผมเป็นแรงงานพออายุยี่สิบปั๊บผมสนใจที่จะเข้า
มายื่น
เรื่องนี้ต้องไปจดทะเบียนว่าผมจะขอมีส่วนร่วมในเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะมายื่น ใช่ค่ะ
และผมจะจ่ายเดือนละเท่าไหร่ก็บอกไป
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วเงินอันนี้ก็เอาไปรวมกันทั้งหมดคนทั้งประเทศที่ไปจดทะเบียนเอาไปรวมกัน
ใช่ค่ะไปรวมเป็นกองใหญ่แต่
รัฐก็ ไอ้กองทุนนี้ก็เอาไปหาดอกออกผล
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่บัญชีผมเนี่ย จะจดเป็นในชื่อนายเจิมศักดิ์ก็จะจดไว้ว่านายเจิมศักดิ์ได้เคยส่งไปทั้งหมดแล้วเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
รัฐมีพันธะที่จะเอามาสมทบเท่าไหร่ก็จดบัญชีไว้เป็นชื่อของผม
ใช่ ใช่ค่ะ
คนอื่นมาเอาเงินของผมไปใช้ไม่ได้
ในในกฎหมายเขียนไว้เลยว่าเงินนี้ไม่อาจเอาไปเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ไม่อาจโอนกันได้และไม่อยู่ในข่ายแห่งการบังคับคดีเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้ จะมาเอาเงินนี้รู้ว่ามีเงินในกองทุนนี้จะมาเอาไปไม่ได้เพราะในกฎหมายเขียนไว้แล้วหรือว่าถ้าในกรณีที่ตายก็จะให้แก่ทายาทของเขา
อ้าวแล้วถ้าผมอายุหกสิบแล้วสมมุติอ่าทีนี้เร่งเวลาเลยผมเติมเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรัฐก็สมทบเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นพอหกสิบปั๊บ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมได้ละ
เขาก็จะมีสิทธิ์ในเงินกองทุนนี้โดยรัฐจะจ่ายเงินให้เป็นรายเดือนนะคะเป็นเป็นรายเดือนเป็นเงินบำนาญรายเดือนไปจนกว่าจะจะเสียชีวิต
ขอซักนิดหนึ่งแล้วถ้าเกิดผมหนังเหนียวล่ะ
ค่ะ
มันไม่ตายง่ายแปดสิบมันก็ไม่ตายไปถึงเก้าสิบห้าตายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตกลงกองทุนตรงนี้ก็เจ๊งดิก็ต้องเอาเงินใส่ผมมาเรื่อยๆ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบบาท
ไม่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 ได้เจ๊งอะค่ะ เราก็อาจจะคำนวณดูว่าอ้าว อายุตอนนั้นเป็นสักเก้าสิบแล้ว
ครับ
ใช่ไหมคะไอ้พันเจ็ดร้อยสิบบาทเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อลดลงนิดหน่อย ลดลงนิดหน่อยอาจจะได้ไม่ถึงพันเจ็ดร้อยสิบบาทแต่ตอนนี้
อ๋ออาจจะลดลงนิดหน่อย
ที่ได้ จะอาจจะลดลงนิดหน่อยค่ะ
อืมอ่า
ค่ะเพราะอันนี้อันนี้เราคำนวณว่าถึงอายุแปดสิบ
ละ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ใช่ไหมประเด็นนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทำไมคุณไม่เอาอย่างนี้เลยล่ะ ถ้าผมตายก่อนแปดสิบเช่นหกสิบห้าผมตาย ก็เป็นถือเป็นความเสี่ยงของผมที่เหลือผมก็ยกใส่กองทุนไปเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเกินแปดสิบไปเก้าสิบห้าก็จะได้ไอ้ส่วนนั้นเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์
อ่ะ ไม่
มันมันมีทั้งทั้งสองทางทั้งบวกทั้งลบถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่ทำอย่างนั้น
เราเราไม่ต้องการทำอย่างนั้นเพราะว่ากองทุนที่เราต้องการทำเนี่ยเราต้องการทำเพื่อช่วยเหลือประชาชนจริงๆเราไม่ต้องการที่จะเอาเปรียบเขา
ฟังดูพอเข้าใจแล้วเนี่ยอยากจะถามท่านอีกสามท่านว่าคิดยังไงคุณสุจินต์ว่าก่อนเลยดีไหมว่าจะเป็นคนที่ มีผลประโยชน์โดยตรงมีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงจะว่าไง
ค่ะ ฟังตอนแรกก็เริ่มเคลิ้มนะคะพอมาสรุปสุดท้าย <laughs> เลยสะดุ้งตื่นนะคะ ก็ไม่ได้ค้านกับ ระบบของกระทรวงการคลังนะคะเราก็เห็นด้วยกับระบบของกระทรวงการคลังนะคะเห็นด้วยในเบื้องต้นนะคะ ถ้าประกันสังคมเนี่ยเขามีสวัสดิการอย่างอื่นแต่ชราภาพ ทางประกันสังคมเนี่ย รัฐไม่ได้สมทบนะคะ
อืม
ส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยมีชราภาพก็เลยมองว่า สองกองเนี่ยเอามาบูรณาการเป็นกองเดียวกันได้ไหมถ้าเวลาที่ประชาชนเขาสนใจอยากมีสวัสดิการก่อนแก่หรือช่วงที่ยังไม่ได้รับ
อืม
บำนาญแล้วเนี่ยเกิด เหตุการณ์พิกงพิการไปหรือว่าอะไรเนี่ยจะได้ไปใช้สวัสดิการส่วนนั้นได้นะคะ
ฟังดูคุณสุจินต์ไม่อยากให้แยกเป็นอีกกองทุนหนึ่งแต่เอาเรื่องประกันสังคมนั้นน่ะขยายมาหาแรงงานนอกระบบด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะได้สวัสดิการเรื่องเจ็บป่วยเรื่องพิการเรื่องอะไรต่อมีอะไรด้วย
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับประกันสังคมแต่ว่าออกมาหานอกระบบด้วยแต่เรื่องการออมเนี่ยไม่ขัดข้อง
ค่ะ ค่ะ
ในการที่เรามีส่วนในการออมเนี่ยไม่ขัดข้อง
ค่ะ ก็ยกบำนาญไปไว้ในประกันสังคมซะเลยเป็นกองเดียวกันดีไหมอาจารย์ แล้วเราก็มองถึงกลไกเพราะว่าประกันสังคมก็มีกลไกการบริหารจัดการอยู่แล้วใช่ไหมฮะซึ่งพร้อมอยู่แล้วกับเราจะมาสร้างกลไกใหม่เนี่ยเราไปใช้กลไกเดิมเนี่ยดีไหมถ้าตรงไหนมันผุพังไปมั่งเราก็ไปพัฒนาให้มันดีแล้วก็จะได้ลงทุนน้อยเพราะมันมีกลไกอยู่แล้วในเรื่องการบริหารจัดการ
เออ แล้วกลัวไหมว่าไปอยู่กลไกเดียวกันเนี่ยเวลามันโกงทีเดียวมันโกงหมดเลยพังพินาศไปพร้อมๆกันในกลัวไหม
เพราะปกติเรา ประกันสังคมเนี่ยมีส่วนร่วม จากภาคประชาชนเข้าไปอยู่แล้วแล้วก็ตัวแรงงานก็เข้าไปอยู่ในนั้นอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ก็กำลังผลักให้เป็นองค์กรอิสระอยู่นะคะก็ภาคประชาชนก็ช่วยกันอยู่
อืม อืม อ่าประเด็นนี้น่าสนใจอาจารย์มาคิดยังไงในประเด็นนี้ครับ
ผมคิดผมเห็นด้วย ว่าสอง สอง สองโครงการนี้ ควรจะบูรณาการ นะฮะควรจะ ไม่ใช่บูรณาการรวมเป็นกองทุนเดียวเสมอไป
อืม
แต่ควรจะมีกติการ่วมกัน แต่ต้องขอเน้นนะฮะว่าถ้าพูดถึงกองทุนประกันสังคมใหญ่ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ครับ
อันนั้นเป็นการประกันภาคบังคับนะ คุณไปเป็นคนงานในโรงงานแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์บอกฉันไม่อยากได้อันนี้
อืม
นะคุณต้องอยู่ นะฮะเป็นภาคบังคับ เมื่อมันเป็นภาคบังคับการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข จึงตามมาได้
อืม
แต่ถ้าเผื่อว่ามันเป็นภาคสมัครใจอย่างที่กระทรวงการคลังเสนอ แล้วแม้กระทั่งถ้าเขาจะขยายไปให้ กลุ่มอาชีพอื่นๆจะเรียกว่าเป็นกลุ่มอาชีพกันละหรือว่ากลุ่มอื่นๆหรือว่าคนอื่นๆนะฮะ
ครับ
มันจะมีลักษณะเป็นภาคสมัครใจ
อืม
ถ้าเป็นภาคสมัครใจเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขไม่ได้ นะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของมันจำเป็นจะต้อง
ครับ
กระเป๋าใครกระเป๋ามันกระเป๋ามัน
ครับ
นะฮะมันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าผมสมัครใจนี่
ครับ
ผมผมไม่อาศัยคนอื่น ผมสมัครใจลงไปแล้วผมก็จะต้องมีสิทธิ์ได้ตามที่ผมลงไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นกติกาหลักอันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันโดยพื้นฐาน
อืม
แต่ผมเองก็ยังอยากให้ มีการคิดให้ดี นะฮะว่าจะทำยังไงที่จะทำให้สะดวกขึ้น เพราะว่า คนไทย น่ารักมากนะฮะ คือไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎหมายใดกฎหมายหนึ่ง อาจจะไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎหมายใดๆก็ด้วยด้วยก็ได้อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ไม่ยอมอยู่ภายใต้กฎหมายประกันสังคม
อืม
หรือกฎหมายกอชอันเนี้ย
อืม
นะฮะเขาอยากจะอยู่วันนี้วันดีคืนดีมีงานอีกอย่างหนึ่งเข้ามา เขามีความคล่องตัวเขาก็กระโดดมาอยู่ที่นี่ อยู่ไประยะหนึ่งอาจจะกระโดดกลับไปใหม่ นะให้ความคล่องตัวอันนั้นจะต้องมี ซึ่ง
อาจารย์หมายความระบบต้องเอื้ออำนวยให้เขาสามารถที่จะวิ่งไปวิ่งมาหรือจะ
ใช่แล้วก็โอนเงินที่เขาจะต้องการจะออม
มีความสะดวก
ระหว่างสองกองทุนนี้ได้
ครับ
โดยไม่มีบทลงโทษว่าอ้าวอยู่ทำไมไม่จ่าย นะฮะไอ้ของอย่างนี้เนี่ยต้อง
อืม
ต้องจัดการให้ดีแล้วผมก็คิดว่า ผมจนด้วยปัญญาจริงๆนะฮะที่จะทำให้หน่วยราชการต่างๆทำงานด้วยกัน ผมผมเจอมาเยอะแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าเป็นปัญหาโลกแตกของประเทศไทย
หมายความว่าประกันสังคมอยู่กับกระทรวงแรงงาน
ใช่
แล้วถ้าไอ้กองทุนการออมเนี่ยมันอยู่กับกระทรวงการคลัง
บางที ไม่ต้องคนละกระทรวงฮะคนละกรมกันก็ไม่ทำงาน ไม่ทำงานด้วยกัน
สองกองทุนนี้ควรจะบูรณาการ แต่อาจารย์เองก็มีความเป็นห่วงว่ามันมาจากสองกระทรวงด้วยมันจะบูรณาการกันอย่างไรตรงอาจารย์จะเอาไง
ก็ฝากไว้ให้ให้ พระหัวเจ้าท่านของเรา นะฮะที่เป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นรัฐมนตรี จับ จับสองรัฐมนตรีมาชนกันแล้วบอกว่าอยู่ไปจัดการมา
อืม
นะฮะมันต้องทำอย่างนั้นในระดับอย่างนั้น
คุณสุจินต์เขาบอกว่าน่าจะเป็นกองทุนเดียวกันไปเลยหมดเรื่องหมดราวจะขึ้นอยู่กับกระทรวงแรงงานก็กระทรวงแรงงาน
ก็ได้ฮะก็ได้ผมไม่ว่าอะไรแต่ว่าสองกระทรวงนี้ไม่ใช่ทำงานคู่ขนานกันไป แล้วก็ฉันก็ไม่รู้ นะฮะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นยังไงประชาชนเนี่ยเขาไม่ทำงานคู่ขนาน นะฮะเขาทำงานเขาอยู่ข้างใดข้างหนึ่งแล้วเขาก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ เขาเขาไม่ต้องการที่จะถูกบีบรัดด้วยกฎหมายสองสองฉบับที่ไปกันคนละแนว
พระอาจารย์สุบินครับฟังดูแล้วเนี่ยที่กระทรวงการคลังเขาคิดว่าอยากจะทำอย่างนี้แล้วก็สองท่านวิพากษ์วิจารณ์ไปเนี่ยพระอาจารย์สุบินคิดว่า พอจะไปได้ไหม
สิ่งที่ริเริ่มก็ฟังดูก็เหมือนจะดี แต่พอเพียงแต่ก้าวที่หนึ่งดรมาก็บอกว่าปัญหาตามมาแล้ว อืม แล้วก็ต้องตามมาแน่นอน อาตมาจึงคิดว่าต้องฝากไว้ที่ชุมชน ชุมชนตอนนี้เราพยายามทำอย่างนี้ แม้แต่กองทุนหนึ่งบาท ถ้าคนไหนไม่เลี้ยงพ่อแม่ ครอบครัวไหนญาติคนไหนที่ไม่ยอมออกให้ เราก็ไม่จ่ายเรื่องอื่นเหมือนกัน
อืม
ก็บอกว่าพ่อแม่ของคุณแล้วชุมชนยังช่วยแต่ตัวคุณไม่คิดช่วย คุณก็ไม่ควรจะรับผลประโยชน์อะไรจากชุมชนตรงนี้ เราต้องใช้หนามยอกหนามบ่งด้วยกระบวนการทางสังคม เพราะว่าถ้าเราจะเอาข้างบนไปบีบรัดเนี่ยคงจะลำบาก งั้นมีทางก็คือต้องชุมชน
คราวนี้ปัญหามันก็มีอยู่ว่า เมื่อกี้นี้คุณสุจินต์ก็บอกว่าถ้าชุมชนที่เข้มแข็งเนี่ย คุณสุจินต์ก็เห็นด้วยแล้วคุณสุจินต์ยังบอกว่าเดี๋ยวย้ายไปอยู่ชุมชนพระอาจารย์เสียเลยหมดเรื่องหมดราวไป แต่ชุมชนที่มันไม่เข้มแข็ง และบางชุมชนเนี่ยมันมีคนแก่เยอะ มันจะไปรอดไหมเนี่ยอันนี้นักวิชาการอย่าง TDRI เขาก็เป็นห่วงเขาก็พูดกับผมอยู่เรื่อยเลยว่าอาจารย์ระวังนะไอ้ชุมชนเนี่ยดีจริงแต่ว่าบางชุมชนถ้าคนแก่เยอะเลยเนี่ยและไอ้คนหนุ่มสาวมันจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ยพระอาจารย์จะว่า
เราก็ทำสัญญาร่วมกับชุมชนนะว่าถ้าคุณทำได้ ฉันจะสมทบคุณ ถ้าคุณทำไม่ได้ ชุมชนต้องยอมให้ฉันปรับ
อืม
เหมือนกับสอนให้เขาพึ่งพาตัวเองเขาจนได้ แต่ตอนนี้ถ้าเก็บเงินจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนหมด อันมาก็มองอีกมุมหนึ่งนะ
ครับ
ว่าฐานล่างที่เป็นคนอ่อนแอ ซึ่งสวัสดิการยามป่วยยามแก่ไม่มีอยู่แล้ว ก็จะอดและจนมากขึ้น
คือฟังดูเนี่ยพระอาจารย์เป็นห่วงว่าระบบของกระทรวงการคลังที่คิดเนี่ย มันเป็นเรื่องตัวใครตัวมันที่จะไปจดทะเบียนออมแล้วก็มามาอุดหนุนมันเรื่องตัวใครตัวมันบัญชีใครบัญชีมัน แต่พระอาจารย์มองว่า น่าจะเป็นเรื่องของชุมชนที่เกื้อหนุนกัน แล้วก็ถ้ารัฐจะเติมหรือจะสนับสนุนก็มาเติมตรงชุมชนนี่แหละ ถูกไหมครับ
ใช่
วันก่อนผมได้สัมภาษณ์ครูชบเข้าใจว่านั่งอยู่ในห้องนี้ด้วย ครูชบยอดแก้วเนี่ยบอกว่าชุมชนเนี่ยไม่ได้เน้นแต่เรื่องเงินแต่เขาเน้นที่คน สร้างสัจจะสร้างเงื่อนไขทำให้คนเนี่ยจะต้องรักษาสัจจะรักษาการรวมตัวกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันถ้าเองขัดสัจจะเองก็ถูกชุมชนตัดขาดตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้พระอาจารย์หมายถึงว่าชุมชนจะไม่เน้นแต่เงินแต่เน้นเรื่องคนด้วยหรือเปล่า
คือเงินนั่นเป็นตัวเป็นตัวตัวเชื่อมเหมือนกับไม้ที่มันแตกอย่างนั้นเพราะตอนนี้ชุมชนมันแตกกันมากเลย ถามว่าแตกมาจากอะไรระบบการเลือกตั้งตั้งแต่อบตอบจสสสวทุกระบบมันแตกยิ่งแตกยิ่งตั้งมากยิ่งแตกมากและแตกมากแล้วติดยาก ฉะนั้นใช้ระบบการเงินมาเชื่อมกัน
แต่พระอาจารย์ครับ รูปแบบของพระอาจารย์ครูชบและบรรดาชุมชนทั้งหลายก็มีจุดอ่อนอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับ ว่าบางชุมชนถ้ามันมันมีคนแก่คนหนุ่มสาวไม่ไม่เหมือนกันเนี่ยระบบมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะอยู่ได้บางชุมชนบางชุมชนอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้ากระทรวงการคลังเขาไปคิดภาพรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าสองอันนี้เนี่ยเดินไปคู่ขนานกันได้ไหม
ได้แต่ว่าถ้า ลงไปส่งเสริมถ้าชุมชนไหนก็เป็นไปได้นะเราจะทำให้เขาเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไปเอาจากข้างล่างขึ้นมาอย่างเดียวเนี่ย โดยที่เราไม่ส่งเสริมลงล่างบ้างเนี่ยอย่างนี้จะ ยากขึ้น